สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 27 เดือนสิงหาคมนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนอยู่ในหน่วยสัตว์โลกน่ารักนะคะเด็กๆ ในวันนี้เราเรียนในเรื่อง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำใบกิจกรรมยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ งั้นเราไปเริ่มฟังคำชี้แจงกันเลย คำชี้แจงให้เด็กๆทำเครื่องหมายกากบาททับภาพที่ไม่เหมือนกันนะคะ พร้อมระบายสีภาพที่เหมือนกัน งั้นเรามาดูกันเลยว่า ภาพไหนไม่เหมือนกันบ้างคะเด็กๆ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ กระต่าย ภาพนี้ล่ะคะ ปลา ภาพนี้ ม้าน้ำ ทางนี้ค่ะเด็กๆ นก ภาพนี้ล่ะคะ กระต่าย ภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ ปลา เด็กๆสังเกตดูนะคะว่ามีภาพไหนที่ไม่เหมือนกันบ้าง กระต่าย ทางนี้มีกระต่ายไหมคะ มีกระต่ายใช่ไหมคะ ภาพสองภาพนี้เหมือนกันให้เด็กๆระบายสี ภาพนี้นะคะ ปลา ทางนี้มีปลาไหมคะเด็กๆ มีปลาใช่ไหมคะ แสดงว่ามีกระต่ายแล้วก็ปลาให้เด็กๆระบายสีนะคะ ส่วนม้าน้ำ ทางนี้มีม้าน้ำไหมคะเด็กๆ ไม่มีม้าน้ำ ให้เด็กๆกากบาทนะคะ กากบาทภาพนะคะ ทางนี้ล่ะคะเด็กๆ มีม้าน้ำไหมเอ่ย ไม่มีใช่ไหมคะ มีแต่ภาพนก แสดงว่าภาพนกไม่เหมือนกับฝั่งทางนี้ใช่ไหมคะ งั้นเราก็กากบาทภาพนก เมื่อเด็กๆกากบาทเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพนะคะ ที่ไม่ได้กากบาทนะคะ ภาพที่เหมือนกันให้เด็กๆระบายสี คือมีภาพกระต่ายนะคะ ที่เด็กๆจะต้องระบายสี แล้วก็ภาพปลา เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพมาให้คุณครูได้ชมด้วยนะคะ รบกวนผู้ปกครองถ่ายภาพส่งในไลน์ห้องเรียนด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ